ในช่วงกลางเดือนตุลาคมฤดูกาลของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของต้นไม้ก็มาถึงอีกไม่นานนะักต้นไม้แต่ละชนิดที่เต็มไปด้วยใบที่เขียวขจีก็ค่อยๆเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแดงส้มซึ่งก็เป็นไปตามลักษณะพันธุกรรมของพืชแต่ละชนิดในช่วงเวลาแค่ไม่กี่อาทิตย์ใบไม้ก็ไม่เหลือสีเขียวให้เห็นในปีนี้แล้ว ในช่วงฤดูการเช่นนี้เห็ดนานาชนิดก็เหมือนจะรู้ตัวว่าเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะต้องเจริญเติบโตและขยายสปอร์เพื่อดำรงไว้ซึ่งสปีชีส์ของตนเองในปีต่อไปสำหรับผู้หลงไหลในรสชาติของเห็ดนั้นนี่คือโอกาสทอง ที่จะต้องหยิบฉวยในเวลาอันมีค่าเพราะหากพลาดห่วงเวลาอันน้อยนิดนี้ไปโอกาสที่จะได้ริมลดเห็ดก็จำเป็นต้องรอไปอีกในช่วงซัมเมอร์ของปีหน้าเลยทีเดียว <Go. S 1> วันนี้ผมตั้งใจจะไปเก็บเห็ดมันปูสีน้ำตาลช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลของเห็ดชนิดนี้ผมคิดว่าผมน่าจะได้เยอะพอสมควรครับวันนี้ <Okay. S 2> ผมไม่ได้ห่อข้าวอะไรมาเลยผมกลัวว่าผมจะเป็นลมกลางป่าผมจึงแวะซื้ออะไรกินสักหน่อยนะครับขอเป็นแบบเมนูแล้วกันครับคุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับเออผมขอเบอร,ร์เกอร์ไก่ชิ้นหนึ่งแล้วก็ขอแถมชีสเบอร์เกอร์ได้ไหมครับ,บ,บอันบ่อไรดอกครับครับไปประตูรแรกจ่ายเงินนะครับแต่ประเด็น ตอนนี้ผมก็ได้เบอร์เกอร์ของผมแล้วผมจะต้องขับรถอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วเจอกันที่โน่นะครับ อนนี้ผมก็มาถึงป่าแล้วนะครับผมฝนตกอย่างแรงเลยอะ่ะโอ้ยเครียดเลยอะ่ะเดี๋ยวรอให้หยุดตกนิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยออกไปเนาะไม่งั้นเปียกแน่นอนครับผมไม่ได้เอา,อาเสื้อกันฝนมาด้วยไม่รู้ว่ามันจะตกหนักขนาดนี้เซ็งครับฝนตกแรงมาก <laughs> โจกไม่เข้าข้างอะไรจะขนาดนี้โอ้ยรอให้ฝนหยุดตกก่อน สักนิดนึงก็ยังดีเนาะลืมคิดไปเลยนะครับว่าหลังรถเ,เรายังมีร่มสำรองนะครับนี่ฝนก็ยังตกไม่หยุดนะครับผมเห็นไหมบรรยากาศเสียดายเนาะถ้าเกิดว่าเป็นบรรยากาศแบบฟ้าจําใสแดดออกอะไรเงี้ยครับก็จะเห็นความสวยงามของใบไม้นะแต่ว่าวันนี้ก็เอาบรรยากาศแบบฝนตก ดูสวยงามราวกับภาพวาดในนิยายแต่หารู้ไม่ว่าทุกชีวิตในนิแดนแห่งนี้กำลังเตรียมตัวกลับเข้าสู่สภาวะนิ่งเงียบไปอีกหลายเดือนถึงแม้ว่าฤดูหนาวในช่วงหลังมานี้จะไม่โหดร้ายอย่างที่ผ่านมาเนื่องจากโลกมีอุณหภูมิสูงขึ้นทุกปีแต่วิธีการปรับตัวของทุกชีวิตในป่าแห่งนี้ที่ต้องผ่านตามฤดูกาลจะยังคงดำเนินต่อไปเป็นปกติ หลายคนได้บอกผมว่าผมบ้าไปแล้วที่ขับรถมาตั้งไกลแค่เพื่อมาเก็บเห็ดผมก็ว่าผมบ้าไปแล้วแต่พอได้เห็ดผมก็ทำการตากแห้งไว้กินได้เป็นปีบ้าแบบมีอาหารฟรีแบบนี้ผมคิดว่าผมยอมบ้าครับเห็ด <Head S 1> มันปูสีน้ำตาลหรือคนไทยหลายคนเรียกติดปากว่าเห็ดดำมีชื่อในทางวิทยาศาสตร์ว่า g e n t h e ู l u s t o b a e f o r m i s ซึ่ง t o b e f o r m i s s นั้นหมายความว่าคล้ายแตรถ้าเรียกแบบนั้นเป็นเพราะว่าตรงกลางของดอกจะบุบลงเป็นรเูเล็กๆทำให้ดูรูปทรงคล้ายแตรลักษณะดอกเป็นทรงกลมผิวไม่เรียบมีสีน้ำตาลเทาขามีสีเหลืองหรือเหลืองเทาตรงโคนจะมีสีสว่างกว่าดอกและขาบางและเมื่อฉีกออกจะมีลักษณะกรวงภายในความพิเศษของเห็ดมันปูคล้ายแตรนี้คือจะเกิดช้ากว่าเห็ดอื่นๆ และออกเป็นกลุ่มสามารถเก็บได้ตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนจนถึงเดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปตรงเนินตรงนี้นะครับผมมันเคยเกิอดอะนะกันเลยวา่าลองไปเบิ้งนะครับจริงๆแล้วตรงนี้ผมก็เคยมาส่องแล้วนะมันไม่มีเลยครับดอกเล็กดอกน้อยก็ไม่มีแต่ว่าฝนตกมาแล้วเนี่ยก็าอาจจะมีก็ได้แต่ว่าคือเห็ดต่างๆนะครับเยอะมากนะ อะไรเงี้ยอุ้ยอันนี้ใช่ไหมเนี่ยเอออันนี้ใช่นะครับผมที่เราจะตามหาอู้เฮ้ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่เห็นนะครับผมเรายังเล็กกระติ๊ดเดียวอยู่เลยนะแต่ว่าผมเห็นแบบเป็นพุ่มเลยอะตรงนี้ไหนนี่เนี่ย้ยโอ้ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีนี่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 ครับผมอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะมันแบบใบไม้ใกล้เคียงกันมากครับแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมวันนี้ค่อนข้างจะถ่ายลําบากนะครับเพราะว่า คือฝนมันตกอะไม่รู้โคนอยู่ตรงไหนประมาณนี้นะครับนี่ก็คือเห็ดแท็กแคนซา้์นะครับผมเป็นเห็ดที่ผมจะมาตามหาวันนี้นะจริงๆเขาก็มีเยอะอยู่ในนี้อข้างๆนียก็มีนะครับเนี่ยนี่นะครับถ้าเกิดเราเก็บดีๆเนี่ยเราสามารถเก็บสะอาดสะอาดได้เลยนะนะครับที่ได้ยินเนี่ยก็คือเป็นเสียงรถไฟนะไม่ต้องกลัวนะครับ เฮ้ยนั่นกลุ่มหนึ่งนี่เขากําลังจะแบบขึ้นมาแบบพอดีพอดีเลยครับไม่ถือว่าแบบแก่นะเนี่ยดอกเขากาลังสวยครับถ้าเกิดแพลนมาทางนี้เนี่ยก็จะเห็นอีกนะนี่นะครับผมนี่คือแบบเนี่ยเห็นไหมขาเหลืองๆนะครับใช่หมดเลยนะนี่ตองแถวตอไม้นี่ก็มีนะครับหรือกิ่งไม้เนี่ยก็มีนะครับแต่เล็กไปเนี่ยผมก็จะไม่เอานะนี่ก็มีนะครับผมผมจะไปจะต้องแบบอย่างนี้เลยครับจริงต้องดึงออกมาก่อนนะ นี่นะครับอันนี้เป็นกอเลยนะนี่นะครับในอีกอันนี้น,น,น,นี่ก็มีอีกหนึงนี่นะครับนนเดี๋ยวข้อมาตัดขายอีกทีนึงนี่จุ่มนี่เล็เป็นจุ่มเลยเนาะดึงขึ้นมาขามันก็นสีเงาๆนิดนึงเนาะครับ คือเห็ดขอนขาวบานเฮ่าเลยครับลักษณะแบบเอ่อความเหนียวความอย่างของเขาเนี่ยครับน,นี่ดอกนะครับผมตัดขาเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ฝนก็เริ่มจะหยุดตกนิดนึงแล้วนะครับก็จะมีปล่อยๆนะแต่ว่า เราก็มีร่มอยู่นะครับก็ <S <S อุ่นใจได้นิดนึงนะเดี๋ยวเรามาหาตรงนี้นะครับผมตรงที่ผมเคยได้นะเหมือนจะมีเลยอะ่ะเฮ้ยมีจริงๆด้วยครับผมนี่แล้วนี่นเนี่ยโอ้ดยดอกกําลัางงามดอกกําลังงามพี่น้องนี่นะครับโอ้ขาเง่าขาเง่าโอ้ขา,าขาเงา่าหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเกิดจากมอดนะเขาก็เลยต้องแบบดีตัวขึ้นมานะครับเออนี่ อันนี้เก็บง่ายโค้น,นี่ดอกนึงจุ่มเน่จุ่มงามเลยน,นี้บานแล้วนะครับผมอันนี้บานแล้วแต่ก็ถือว่ายังไม่แก่นะครับเหตุนี้นี้เนี่ยจะดูยังไงให้เป็นดอกมันแก่ใช่ไหมก็มันจะนิ่มๆน,นะครับผมอย่างเช่นต้นนี้นะครับเราเริ่มจะนิ่มแล้วนะเกิดไหม,มอ้นสิบพอยแล้ะครับผมดอกก็เริ่มจะรุดแล้วครับอันนี้ก็คือเริ่มแก่แล้วนะแล้วก็ปลายดอกเนี่ยอาจจะเป็น สีดำดำนะครับนี่ก็เริ่มแก่แล้วตอนนี้เขาโดนฝนนะครับมันก็ดูยากนิดนึงนะสีเดียวกันเลยกับใบไม้นะนี่ครับผมข้างๆกันนี้เป็นเห็ดพึ่งนะครับผมเอาไปแกงรวมก็ได้เนี่ยเห็ดพึ่งนะอยู่ข้างๆกันนี่ดอกหนึ่งสองดอกนี่ครับนี่เขาสวยมากนี่เห็ดพึ่ง เพิ่งแต่ว่าเขาแก่แล้วนะครับก็ไม่เอาดีกว่าเนาะโน่นๆ่นตรงนี้ก็มีอีกนะครับไหนละ่ะเราจะเก็บเฉพาะดอกใหญ่แล้วกันนะครับนี่ว่าดอกใหญ่อันนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่อันนี้เริ่มจะแก่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเป็นทรงแบบนี้นะมันเริ่มจะแบบไปแล้วนะตอนแรกเขาจะบานบานเสร็จเขาก็จะออกเป็นแบบนี้เลยนะเขาจะยกดอกขึ้นนะครับผมหลังจากนั้นเขาก็จะเปื่อยอันนี้ก็เริ่มจะไปแล้วนะ ถือว่าเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะนี่ดอกหนึ่งโอเคจริงดอกนี้เขาเกิดเป็นกลุ่มนะจำได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเกิดนานแล้วอะ่ะดูดิแมวเขาดีกว่าเนาะปล่อยให้เขาเป็นเชื้อไปดี๋ยวครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังเอาได้นะเนี่ยเห็นไหมชอดเลยอะ่ะนี่ เก็บเดี๋ยวมันเมืดนะครับยวสีฟันห่วงเอา,าเปาร์ตี้สนิทคานเหลืองดอกกระรังพอดีกินเลยครับพีพีพพพโอเต็มย่สาดแล้วก็ไม่ต้องตัดออกเยอะก็ได้นะ ยอดมากเลยกลุ่มนี้ตรงนั้นอีกตรงนั้นอีกก็มีนะครับนี่ๆๆเอากันไกลดีกว่านะะได้ชับๆดี าเเก็บบอนะครัวันนี้จะเก็บทันไหมเนี่ยสี่โมงเย็นแล้วเอ้ยสามโมงเย็นเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันยังไงจะรีบๆเก็บนะครับผมอืมพุ่มนี้ดูสิครับสวยมากแล้วเขาไม่ได้มีพุ่มเดียวพี่น้องพี่ครับพี่ๆเห็นหม รีบเก็บเลยครับพีหไหมพุ่มนีไหมติดตัวอดอกสวยมากครับคือแบบสวยมากๆเลย ไม่ว่าเหตุผลของคนชอบเก็บเห็ดคืออะไรอย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้ว่ามนุษย์ยังพึ่งพาธรรมชาติแล้วธรรมชาติละ่ะจะสามารถพึ่งพามนุษย์ได้เพียงไหนเราเท่านั้นที่จะรู้คำตอบ